สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผม Tagoling PT นะครับผมและในวันนี้เราอยู่กับเกม Lost Light นะครับผม ซึ่งเราเคยมี อี พี หนึ่งไปแล้วเนาะครั้งนี้ก็จะเป็น อี พี สองนะครับผมซึ่ง อี พี หนึ่งเนี่ยก็ทำเมื่อนานมาแล้ว เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยมาไว้นี่แล้วกันบาง quest ไม่เป็นไรนะฮะไป ซึ่งในวันนี้นะครับผมเราก็น่าจะแบบว่าเล่นเอาสนุกมากกว่าเนาะก็คือไม่ได้อยากเล่นจริงจังอะไรมากนะครับผม แล้วก็ผมเนี่ย <laughs> ได้แอบไปเล่นมาแล้วนะก็คือเอ่อซึ่งนะครับผมเรามาดูกันในคลังกันดีกว่า ซึ่งผมก็แอบไปเล่นมาแล้วเนาะขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าตอนนั้นไม่ได้อัดคลิปนะครับผมคือตอนนั้นผมอัดคลิปมาแล้วเว้ยแต่ว่าคลิปมันเสียนะครับผมก็เลยต้องแบบว่ามาอัดใหม่เนาะก็นี่คือคลังของผม ก็เยอะอยู่นะครับผมมีของเยอะอยู่เออแต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรแบบ เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับผมหมวกจะพังแล้วขออนุญาตเอาหมวกมาก่อนซึ่งหมวกอยู่สล็อตสองนี่เบิ่มเบิ่มคือเลยนะอ่ะเอาหมวกนี้มา repair คือผมไม่มีพวกเนี้ยผมไม่รู้จะหาจากไหน เพราะฉะนั้นเอาเก็บไว้กันอ่าจึ๊บเดี๋ยวค่อยไปปล้นสะดมเอาหมวกสำรองเอาแบบนี้ไปด้วยกัน ส่วนกระเป๋าเราเอาเป็นสี่สิบสล็อตนะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปเลยกันดีกว่านะครับผม ซึ่งในวันนี้นะครับผมเราจะมาเล่นกันใน ไม่แน่นะอาจอาจจะเล่นใน Fisher Town แต่ว่าก็ไม่ค่อยชอบ Fisher Town สักเท่าไหร่นะครับผม อืม เล่น Buff Factory เหมือนเดิมดีกว่าเนาะแบบว่าเป็น Common Common นะเนาะไปเริ่มกันเลย เอาละครับผมเราจะมาเกิดที่เรา Material Area แล้วกัน โรงงาน Material Dip Material คืออะไรอะมา พร้อม พร้อมลุย พร้อมบวก เอาล่ะ พร้อมบวกแล้วนะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปเลยกันดีกว่า ข้างนอกเหมือนจะมีคน เรียบร้อย ไปละหนึ่งนะ มีอะไรมั่ง เอาเกาะไปแล้วกัน ข้างบน เฮ้ย ใจเย็นดิ เฮ้ย ข้างบนน่ะ อ่า เอาปืนมา เอานี่มา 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 อันหมวกมาด้วยก็ได้มา ไหนดูซิข้างบนมีอะไรกัน เฮ้ยสักครู่นะท่านผู้ชม โอเค ไหนดูซิข้างบนมีอะไรกัน เมาส์ sensitive น้อยมากเลย ขออนุญาตปรับสักครู่นะ sensitivity อ๋อผมว่าผมลองปรับไอ้นี้ดีกว่า โอเค ตอนนี้ปรับปรับตอนนี้แบบว่ารู้สึกอันตรายแปลกๆอะ ผมเลยคิดว่า ปรับไอ้นี่ดีกว่า ดี พี ไอ เมาส์ เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ มันคืออะไรอะ ต้อง โอ้โอ้กระดูกขาหัก เวรกรรม หิวเลย คิวแค่นี้ผมสามารถทำให้กระดูกขาตัวเองกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้วอะ วิเศษว่ะ ถ้าในชีวิตจริงเป็นงี้ไม่ต้องเสียค่ารักษาพยาบาลก็คงจะดีอะ อันนี้ผมกลับมาจุดเดิมเหรอ เออวะผมจะกลับมาจุดเดิม โอ้ไอแท็กไอ กดนอนยังไงวะ อ่าผมว่า อย่าเพิ่งกดนอนดีกว่า อย่าเพิ่งไม่ต้องรู้หรอกว่ากดนอนยังไง ที่ต้องรู้ก็คือ ใครจะฆ่ากันอยู่ตรงนี้เนี่ย เราไปดูกันดีกว่า ขอแจมหน่อยครับพี่ นาง นางถึกจังวะ อ่าอยู่ไหนอะ ยิงกันอยู่ตรงไหนเนี่ย โหล ยิงกันอยู่ตรงไหน เห็นแต่คนตายไม่เห็น เห็นแต่คนล้ม โอ้โอ้ เอ้ยนะ ตายเกือบตาย ฮิวฮิวฮิว ฮิวก่อนฮิวก่อน โหเกือบตาย เกาะผมแตกไปแล้วอะ ผมว่าผมต้องดู ดูรีตัวเอง เกาะผมยังโอเคอยู่ปะเนี่ย ไม่เรียบร้อยแล้วผมไปเรียบร้อย ทิ้งอันนี้ไปแล้วกัน ไป มีอะไรบ้าง อืม เอาระเบิดควันมาด้วย ลูกซองลูกซองไม่จำเป็นอันนี้มา อ่า ด็อกแท็ก ไป เฮ้ยเกมนี้ดีเหมือนกันนะที่แบบว่าเลือดเป็น เลือดมันเป็นสี ม่วง
What?
ไม่ใช่สีม่วงดิเลือดเป็นสีเขียวเออลิ้นพัน อ้าวหลบทันผมหลบทันผมหลบทัน สวัสดีครับเปิดไม่ได้ระยะสินะ อ้าว อ้าว เวรกรรม เวรละ เอาไงดี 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 อย่ายิงผมเลย ขอร้อง อ่า แย่จัง ไปเกิดใหม่ เกิดใหม่ เกิดใหม่ ไม่ยอม ไม่ยอมแพ้ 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 กองผมอยู่นี่ โอเค ไม่ยอมแพ้ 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 ขอร้องนะ โอ้โห อย่าเพิ่งมีใครเก็บของไปเลยนะ ขอร้อง ขอร้อง อันนั้น อันนั้นปืนดีด้วยประเด็นนะ อันนี้แต่งกับมือ โอ้ แล้วกูเกิดโคตรไกลเลย ใช้ปืนพกก่อนก็ได้วะ มา ตอนนี้มีปืนอยู่ โอ้ย ไม่ไหววะ โอเค ไปดีกว่า อีกทีนึง หนึ่ง ไป เริ่ม อะไรอ่ะ พายุเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมไม่ค่อยเข้าใจเกมนี้สักเท่าไหร่ อะไรวะเนี่ย มือถือผมอะไรเนี่ย แล้วทำไมกูต้องมาเกิดตรงนี้ด้วย น้อง อ้าว ปืน ปืนกลกับปืนพก แม่ ไม่ไหว ไม่ไหว ไปกันดีกว่า ถ้าเกิดผมไปตรงนั้นได้ ผมก็จะสามารถรู้แผนที่นะผมว่ากระเป๋าของผมอยู่ที่ไหน ไป ไม่เปิดดีกว่า <laughs> กูต้องอ้อมใช่ไหม กูต้องอ้อมเหรอ เออ ใช่ ผมต้องอ้อม ไป ลง แตกไปหนึ่ง ปืน ปืนเดิมไม่ต้องเอาแล้วมั้ง เอา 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 ยังไงต้องเอา หรือไม่เอาดีวะ ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ อ่า มา ไหนมีอะไรให้ปล้นมั่ง pick up pick up pick up มาในกระเป๋าผมเป็นแบบไหนเนี่ย อ๋อ มันกระเป๋าเสริม กระเป๋า กระเป๋าเก่าผมมันในนั่นไปแล้วอะกระเป๋าสี่สิบ สี่สิบสล็อตอะมันหายไปแล้ว แต่ว่า นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้อยู่นี่นี่หว่า กระดูกขาผมหัก ผมไม่มี
Someone's on our tail.
ยา
Kill him! Enemy contact! Enemy contact!
ไม่มียาฮะ จังหวะนี้ pick up ใช้เลย ไหนมีอะไรให้ให้ปนมาออกมาหมดเลย อ่า โอ๊ย อะไรน่ะ sniper เหรอ โหคุณผู้ชม ผมโดน sniper สอย อื้อหือ มา ดูสิ อยู่ตรงไหน โอเค รู้ละ รู้ผมรู้ตำแหน่งละ มา โอ๊ย ผมว่า เขาน่าจะอ้อมมา เพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมขอไปหากล่องเก่าผมก่อน อืม โอ๊ย
Kill him! I'm gonna feast tonight!
นี่ มันทำเป็นปืนกลเลย มันทำเป็นปืนกลเลย มา เมื่อกี้ผมเข้า ผมเข้าใกล้แล้วนี่นะ ทำไมผมไม่ใช้ลูกซองวะ เออ
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ขับไล่ปีศาจ
ช่างมันเถอะ ข้างบน ข้าง บน
Someone's on our tail.
ข้างบนยิงอะไรกัน
Kill him!
ไปดูหน่อย ขอแจมหน่อย ขอแจมหน่อย ถึงกระสุนจะเหลือนิดเดียวก็ ลูกซองก็ได้ ไป เฮ้ย แต่ว่า คุ้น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 
Something's up! Intruders!
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มี มีคน มีคนเหมือนว่าจะมีคนเดินมาตรงนี้ เดี๋ยวดูสิ ลงมา ลงมา ลงมาเลย ลงมาเลย ไม่ลงมาวะ ข้างบนเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Warning! Delta Team, warning!
มา มา ซ้ายขวาด้านหลังได้หมด ลงมาไหม ไม่ลง ลอยขึ้น ต้องใกล้กว่านี้ ต้องใกล้กว่านี้นิดนึง ไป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  เต็มตัว
Kill him! I'm gonna feast tonight!
เกาะแตก อีกทีนึง ไป ลงไปดิ ขออนุญาตทิ้งปืนนี้ก่อนนะฮะ อ่า ทิ้งไป ใช้นี้ ใช้นี้ อ่า ไป ต่อ ยังพอถูๆไถๆได้อยู่ ใครวิ่งมา โอเค พอดูถูได้ใช้ได้อยู่นะครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมรู้สึกว่ามันแบบว่าได้ของที่คุ้มมากกว่านี้แล้วเดี๋ยวผมจะ รีบกลับ รีบกลับไปที่เดิมนะ ไม่ได้ที่เดิมดิ รีบกลับไปตรง จุด จุดกลับนะครับผม จุดกลับบ้าน อันนี้คือเกาะที่ผมทิ้งไว้สินะ เฮ้ เสียงอยู่ตรงไหนวะเนี่ย แล้วผมตอนตอนนี้ผมหาผมหากล่องที่ผมตายอยู่ ผมหาไม่เจอ แต่มันอยู่แถวๆนี้แหละ คนที่อยู่แถวนี้ดิ เออ อืม ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่เหรอ แล้วมันตรงไหนอะที่ผมตาย เอ้ยอันนี้ New World มา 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 ลองดูตรงนี้หน่อย เปิดได้ไหมประตู ถูกเปิดไว้แล้วด้วย ไหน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  สวัสดีครับ คนดี Empty ว่างเปล่า ให้ตายเหอะเหลือยี่สิบนัด แย่แล้ว ผมต้องรีบ ผมต้องรีบหากระสุนด่วนๆเลย เฮ้ย มีคนยิงผม โอ้ยโอ้ยจะตาย
Back on the menu, boys!
ไม่ใช่จะตายสิ อ่า อ๋อ ไอ้นี่เหรอ อือหือ ไอเราก็ไม่เห็นด้วยไง เอาเหรียญทอง อ้าว สี่หมื่นอ้าว อ้าว ของดีกลับเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกลับ ยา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  ฮิวฮิวฮิว มันโยนให้ใครออกมันวะนั่นน่ะ ไม่ไหวแฮะ อืม มียาให้บ้างไหมเนี่ย ไม่มียา โอเค ไปเลยแล้วกัน ไป แถวๆนี้ควรจะมียาให้ผมบ้างแหละนะ เอาเกาะเอามาดิ มีคนเปิดกล่องนี้ไปแล้วด้วยนะ เอามา มียาเฮ้ยในห้องนี้มันมีอุปกรณ์นะครับผม ซึ่งตอนนี้กระเป๋าผมเป็นกระเป๋า เออ แย่ แย่ว่ะเอากระสุนออกก่อนแล้วกัน สแครปเอามา อันนี้ใส่ไม่ได้ละ อืม กระสุน มีคนมา มีคนมาจากข้างหน้า โอเพนแล้วก็ไปเลยไหม พิกอัพ ได้ยามาละ ได้ยามา เพราะฉะนั้นต้องทำยังไง ฮิวเสีย ไหนดูสิ มาทางไหนกัน กำลังมาสินะ จ้าเรากำลังมาสินะ เจอแล้ว เจอแล้วตาเอง จนได้ จนได้ ไอเวน เก็บกระสุน เก็บไอ้นั่นไม่ได้ เก็บยาไม่ได้ ไม่เป็นไร เราพอมียาอยู่ ซึ่ง ทางออกอยู่ตรงไหนอะ ผมรีโหลดแล้วก็รีบไปดีกว่า แปดสิบเจ็ดเมตร ไป ไม่มีกระสุน อืม ไม่เป็นไร ตรงนั้นเหรอ ไหน สวัสดีครับพี่ นาง
Move! All hands on deck!
นางยิง ก็ยิงผมยังไม่โดนเลยพี่ ยิงผมยังไม่โดนเลยครับพี่ มา เอามาเลย ยึด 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 ยึดหมด ยึดหมดไม่ได้ <laughs> ไปรีบกลับกันเลยดีกว่า แถวนี้น่ากลัวนะฮะ แล้วก็ฝีมือผมตกต่ำไปเยอะเลยด้วยนะฮะ ไป เฮ้ย แต่ว่าอย่างน้อยก็ได้มาตั้งเจ็ดแสนอะ สาม สอง หนึ่ง ย่า เรารอดกลับมาได้นะ ถึงจะรีสปาวไปสองรอบก็เถอะนะ เรามาดูสิ่งที่เราได้กันดีกว่า หวังว่าเราจะได้ดาวเพิ่ม ได้ดาวเพิ่มมาหนึ่ง รีเซิร์ฟ สาม อ่า กี่แสนเนี่ย ที่ผมได้มา S โอ้ ได้มาหกแสนสี่หมื่นห้าพัน หกแสนสี่หมื่นห้าพันปอนด์ ระดับ S เลยนะฮะ ได้ของมาเยอะอยู่พอสมควรเลย แต่ว่าที่ผมเห็นว่าแพงที่สุดก็น่าจะเป็นไอเหรียญนี่นะครับผม ไอ โกคอยเนี่ย ใช้ รู้สึกว่าจะใช้ทองแดง ซึ่งทองแดงก็จะ คราฟ น่าจะคราฟยากอยู่นะฮะ สิ่งที่ผมเสียไปก็มีพวกชุดเกราะอะไรอย่างงี้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ไป แล้ว เรามาดูกันว่าเรามีกระเป๋าเหลือหรือเปล่า เอ่อ มีแต่ปืน กระเป๋ามีเหลืออยู่นะครับผม กระเป๋าก็เหลือเยอะอยู่พอสมควรเลย ก็เราได้กระเป๋านี้มาก็ อันโหลด แล้วก็ อืม มาใส่นี่ก่อน แล้วพวกนี้ก็ อืม เอาไงดี ไอ้นี่น่าจะเป็นแบบว่า เอส จี สิบสอง ก็ ปืนที่เรายังไม่ได้เคยใช้เลยนะครับผม เดี๋ยว เราลองไปใช้ไหม ไม่เอาดีกว่า ผม ผมว่าไม่เอาดีกว่านะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาปืนลูกซองกับปืนในนี้ไว้ มีอยู่แปดนัด แปดนัด น่าดีใจไหมเนี่ย ต่อตอนนี้เรามีฟานสตีล อ่ะ ถ้าเกิดเราจะซ่อม ถ้าเกิดเราจะซ่อมอันนี้เรายังไม่มี scrap ใช่ ใช่ scrap ปะ แต่เราได้อันนี้มาเยอะมากเลยนะ มันคืออะไรวะ ไหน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  อ๋อ เรามี scrap แล้วนะครับผม มีเยอะด้วย แต่ว่า มันมีอันนึงที่ผมไม่รู้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเราลองไปหากันดูนะ ซึ่ง กระเป๋ากระเป๋าแบบสี่สิบสล็อตเหรอ เอาไปอีกทีเราจะตายไหมเนี่ย ถ้าเกิดว่าตายคือแบบเหมือนเราเสียไปเกือบทุกอย่างเลยฮะ แล้วก็ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปแล้วกัน เอ เค เอ เค สี่สิบเจ็ด เอ็น นะฮะ ซึ่งใช้กระสุนอันนี้เนาะ ห้าจุดสี่ห้า คูณสามเก้า มม อ่า ผมขาย เพราะผมขายนี้ก่อนดีกว่า จึ๊บ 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 เอ่อ ผมต้องขายของที่มันจำเป็นอะ ที่มันจำเป็นต้องขายเท่านั้นนะ เหรียญไอ้นี่ก็ขาย อันนี้คืออะไรเอ่ย ลูคอส อืม เดี๋ยวไว้แยกชิ้นส่วนดีกว่า อันนี้เรายังไม่มีใช้เลยก็ขายไป ไม่จะไม่มีใช้ เราไม่ได้ใช้อ่ะ เออ ปืนนี้ ซื้อใหม่ได้ไม่เป็นไร ขาย เอ่อ อันนี้ก็ขายไปเลยแล้วกัน เพราะว่า มันไอ้นี่ละ จะพังแล้วนะครับผม แล้วก็ไอ้ปืนนี้เราควรเก็บไว้ไหม เอส เค เอส ก็ปืนดีนะ แต่ว่า เรายังไม่เก็บไว้ดีกว่า มา แล้วก็ อ่า จึ๊บ โอเค มา ป้ายชื่อใครต่อใครไม่รู้นะ dog tag dog tag ป้ายชื่อของใครต่อใครไม่รู้เก็บมาเนี่ย ส่วนชุดเกราะเหรอ ชุดเกราะ อื งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปซื้อกระเป๋ามาก่อนแล้วกัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา สคริปต์ เอาล่ะครับผมท่านผู้ชมคือ ผมไม่มีเงินพอที่จะซื้อกระเป๋า สี่สิบ สล็อตนะผมก็มีอยู่อันเดียวนี่แหละที่สามารถใช้ได้ แต่ว่า ผมว่าผมใช้แค่ประมาณ ยี่สิบห้า สล็อตก็พอละ มา แค่ยี่สิบห้า สล็อตพอแล้วครับผม แล้วก็ในกระเป๋าเราเอาอะไรไปดี เราเอาเป็นสิ่งที่จำเป็นแต่ว่าไม่ได้มีค่าอะไรดีกว่านะฮะ ถ้าเกิดว่าเอาของมีค่าไปคือ แล้วถ้าเกิดว่า เอ่อ ของมีค่าพวกนั้นนะมันแบบว่า หายหรือว่าอะไรไปคือแบบ เราจบเลยอะนะ เอ่อ ดูสิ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  โอเค ไป เดี๋ยวเราไปเลยกันดีกว่า เป็นพี่ห้ามไม่แต่งอะไรยิงรัวมากเลย ที่พี่จะพูดเป็นความจริงนะผม ผมสะ ผมสามารถ ผมสามารถบอกได้เลย เนี่ย ดูจาก ดูจากที่ผมเล่นก็ยังรู้นะว่ามันยิงรัวมาก